ยินดีต้อนรับนะครับคณะ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ซึ่งคณะกรรมการที่จะ เขาเรียกว่ามาดูแลเนาะมาดู โคราชเมืองสะอาดใช่ไหมครับตอนนี้โรงเรียนบ้านนาใหญ่แล้วก็เราจะมีคุณครูที่รับผิดชอบ ด้านอนามัยนะครับจะมา ตอบคำถามที่คณะกรรมการจะถามว่า ทำอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้
หนูวันวิสานามโยธานะคะจาก โรงพยาบาลสีคิ้วค่ะเป็นผู้รับผิดชอบงานควบคุมโรคระดับอำเภอเนาะแล้วก็เป็นตัวแทนวันนี้นะคะเข้าร่วมประเมินเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ท่านแนะนำตัวแต่คือจะแบ่งเป็นสองทีมนะคะท่านผอก็คือหนูกับพี่จะไปดูเรื่องภาชนะลูกน้ำค่ะส่วนพี่จากทางเขตพื้นที่การศึกษาค่ะจะดูเรื่องเอกสารนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวแล้วก็จะแยกเป็นสองทีมนะคะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบ้านนาใหญ่เนาะคณะครูนะครับแล้วก็ผู้บริหารเนาะเราพี่น้องอสมนะครับ ก็ผมน้องนายสิทธิ์นิพักดีนะครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานเนาะก็ปฏิบัติงานอยู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีคิ้วนะครับก็เป็นตัวแทนในฝั่งของด้านสาธารณสุขเนาะดูในเรื่องของลูกน้ำนะครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับคณะครูแล้วก็ พี่ๆอสมทุกท่านนะครับ ผมนะครับนายประเสริฐศิลป์ศรีหนินนะครับนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการนะครับ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่นะครับก็วันนี้ก็จะมาดูเรื่องของแผน แผนการดำเนินงานของโรงเรียนนะครับแล้วก็เอกสารประกอบนะครับ
ค่ะสวัสดีท่านผอโรงเรียนบ้านนาใหญ่นะคะ แล้วก็ คณะคุณครูแล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะคะ ค่ะดิฉันสิบสิบตำรวจเอกหญิงสุภาพพินิจดีนะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ วันนี้ก็ได้มาร่วม เอ่อเป็นตัวแทนคณะกรรมการในการประเมิน เอ่อโครงการลูกเอ่อโคราชปลอดลูกน้ำยุงลายนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการครับผมนายพรสุวรรณจันทรวิวัฒน์ครับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสูงเนินครับ ดูแลในเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการอุบัติเหตุแต่ว่าวันนี้มาเฉพาะกิจดูแลเรื่อง การควบคุมโรคครับจะมา คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางคณะกรรมการครับ ครับ
คือลูกน้ำยุงลูกน้ำยุงลายมันก็อยู่ทุกที่นะคะแต่ว่าคือถ้าสมมติว่าอ่ามันก็จะมีอยู่ในแผนแผนแผนงานโครงการของทางครูอนามัยโรงเรียนอยู่แล้วนะคะเรื่องให้ความรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็จะมาดูว่าตามเกณฑ์ที่เขาตั้งมานะคะว่าเป็นยังไงนะคะว่ามีมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการส่งลูกน้ำมีอสรแบบเอ่อเขาเรียกเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักเรียนคนอื่นๆไหมอะไรเงี้ยค่ะเนาะแต่ว่าของส่วนของหนูจะเป็นดูสุ่มลูกน้ำสามสิบภาชนะแล้วก็ดูเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงเรียนค่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ยกเวทีให้ท่านผอเนาะ
เกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกนะคะ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์เวลาเข้าแถวหรือ เวลาเข้าแถวหรือมีกิจกรรมตอนกลางวันนะคะ ก็จะเป็นจะมาพูดคุยกับเด็กๆ ถ้าสมมติว่าโรงเรียนมี เกี่ยวกับโรคอะไรแบบนี้ค่ะต่างๆ ก็คือจะประชาสัมพันธ์ให้เด็กได้ทราบค่ะ อย่างไข้เลือดออกก็คือจะให้เด็กอะค่ะ เราก็จะรณรงค์ให้เด็กทุกวันอยู่แล้วค่ะ คือเด็กเขาจะทำความสะอาดบริเวณตอนเช้า เขตรับผิดชอบของเขาตอนเช้าค่ะ เราก็จะให้เด็กอะค่ะ เดินดูพื้นที่ของเขาที่เขาได้รับผิดชอบว่า ตรงนี้มีขยะไหมมีน้ำขังไหม ถ้าตรงไหนมีเขาก็จะมาแจ้งคุณครูว่า คุณครูคะตรงนี้มีน้ำขัง แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาน้ำออกได้ เขาก็จะมาขอ เขาก็จะมาบอกคุณครูแบบนี้ค่ะ คุณครูก็จะบอกว่าจะไปดูแล้วก็คือแนะนำเขาว่า ถ้าตรงนี้เอาน้ำออกไม่ได้ ให้เด็กๆอะค่ะ เอาดินมาถมทับได้เลยอะทับแน่นๆแบบนี้ค่ะ หรือถ้าตรงไหนขังมากๆ ก็คือจะใช้นวัตกรรมก็คือน้ำมันน้ำมันพืชอะค่ะที่ใช้แล้วอะค่ะ เอาไปเอาไปหยดไว้หรือเอาไปใส่ไว้อะค่ะ เพราะว่า ตรงมันของน้ำมันอะค่ะ มันจะช่วย กำจัดลูกยุงได้อะค่ะ
ลูกน้ำยุงลายอย่างยั่งยืนนะครับคณะกรรมการกำลังตรวจสอบนะครับบริเวณโรงเรียน บ้านนาใหญ่ครับ
ใช่ แต่แต่ยุงเยอะอยู่แต่ว่าเข้าใจแล้วอสมอสมน่าจะมาทำนี่แหละ
เอาไม่ได้
คักหลาย มันมันไปไว้นะคะนี่เต็มเลยนี่
ครับเขาเปิดเป็นปิดพืชคุ้ม
ส่วนในบ้านฉันครับวันนี้เราติดตามคณะกรรมการประเมินโครงการโคราชเมืองสะอาดปลอดลูกน้ำยุงยาลายอย่างยั่งยืนนะครับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยมที่โรงเรียนบ้านนากลางเสถียรราชบำรุงนะครับตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
ก็จากที่เดินรอบนะคะ ก็คือแบ่งเป็นสองชุดเนาะก็จะเป็นติวกับกับพี่พี่ป๊อปอะค่ะแล้วก็แม่แม่อสมไปด้วยนะคะ ภาชนะน้ำใช้ค่ะจะเป็นในห้องน้ำค่ะเป็นห้องน้ำคุณครูนะคะของหนูจะเป็นคุณครูหญิงคุณครูผู้หญิงค่ะฝั่งนี้มีสองภาชนะ ซึ่งมันเหมือนมันเพิ่งลองลองน้ำใช้ค่ะ น่าจะแบบเพิ่งเปิดเรียนอะเนาะแต่ว่าไม่ได้มีทรายเบะไม่ได้มีค่ะก็ไม่มีลูกน้ำนะคะ แต่ว่าก็อาจจะแนะนำก็คือเปลี่ยนทุกทุกห้าวันถึงเจ็ดวันนะคะ แล้วก็มีการขัดด้วยนะคะ แล้วก็ภาชนะใส่น้ำดื่มอันนี้มีภาชนะปิดนะคะที่ที่ที่โรงอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นแจกันอันนี้จะอยู่ที่ศาลพระภูมินะคะ อันนี้คือที่จริงไม่มีน้ำหรอกค่ะ แต่ว่าเราต้องนับจำนวนให้ครบสามสิบภาชนะ ก็คือของของหนูจะเจออ่าที่ศาลพระภูมิหน้านี้ค่ะ แล้วก็ที่เป็นเป็นพระอยู่ในสนามเด็กเล่นใช่ค่ะ ก็หนูหนูนับไปที่สี่ชิ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่พบนะคะ จานรองกระถางต้นไม้ไม่มีเลยนะคะ ที่รองกันมดก็ไม่เห็นมีนะคะ อ่างบัวไม้น้ำอันนี้ก็ไม่เห็นแต่ว่าจะมียางรถยนต์เก่าอะค่ะ หนูเจอเส้นหนึ่งที่เขาเจอสองเส้นเป็นสามเส้น แต่ว่าไม่มีน้ำไม่มีลูกน้ำนะคะ แล้วก็จะมีภาชนะไม่ใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นขยะค่ะ ขยะก็จะมีประปรายค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีน้ำแบบรองน้ำขังนะคะ แต่ว่าหนูก็จะเห็นเป็นสุขภัณฑ์นะคะที่เป็นของโถฉี่ผู้ชายค่ะเด็กนักเรียนผู้ชายคือหงายไว้อะค่ะ ถ้าฝนตกมาก็คือมีโอกาสเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแนะนำช่างให้คว่ำไว้ค่ะ แล้วก็จะมีอ่างเป็นอ่างน้ำใช้ที่เอาออกมาค่ะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ช่างวางอยู่ก็อาจจะต้องคว่ำไว้นะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นพวกพืชกาบใบนะคะ ก็จะเป็นต้นหมากเหลืองอะค่ะที่มันเป็นกาบใบใช่ค่ะ อาจจะต้องเอามาเอามาแบบ รวมกันแล้วก็คว่ำไว้ค่ะ แต่ว่าหนูก็ยังเห็นวางอยู่ แล้วก็จะเป็นที่ที่เห็นเนาะอ่าจะเป็นแท้งน้ำแท้งน้ำปูนะคะแล้วมันจะมีเหมือนเป็นที่วาล์วน้ำอะค่ะ น้ำขังประมาณเท่านี้แหละค่ะผอแต่ว่าใส่ทรายเต็มซองเลยค่ะ <laughs> แล้วก็พอดีโอ่งน้ำพอดีหนูเห็นเออไม่หรอกเขาเรียกอะไร โอ่งน้ำนะอ่า
แทง
ไอ้สามสามองค์อะโอ่งน้ำใหญ่อะค่ะเออเออสี่ใช่ไหมคะ
สี่
ความแบบโห
ให้กรรมการติดให้
คือแบบว่าคือรู้เลยว่าเพิ่งคว่ำเนาะแต่ก็เลยถามว่าใครเป็นคนคว่ำเขาบอกอสมมาคว่ำให้บอกโอ้สุดยอดเลย ขอชื่นชมทั้งท่านผู้อำนวยการเองนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนและคุณครูด้วยรวมถึงอสมด้วยสุดยอดเลยค่ะหนูวันนี้ดูชมหนูแบบ
ดินในในจุดที่ใส่ทรายเยอะๆนะครับจริงเอาดินใส่เลยก็ได้ครับเพราะว่า
เออไม่ให้มันมีน้ำ
ไม่ให้มีน้ำไปเลย
เออ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ใส่ไม่เต็ม เรามันไม่ได้ใช้เนาะให้เอาดินเก็บให้มันเป็นน้ำก่อนได้ เพราะเดี๋ยวนานไปบางทีมันอาจจะมีก็ได้ช่วงที่เรา ใส่
ครับ จากที่ได้ดูนะครับเอกสารนะครับแล้วก็หลักฐานนะครับก็ เราก็ได้ดำเนินการนะครับทั้งในเรื่องของการพ่น สารเคมีนะครับก่อนเปิดเทอมแล้วก็หลัง หลังจากเปิดเทอมแล้วนะครับอย่างน้อยก็ หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เรื่องของการสำรวจนะครับสำรวจนี่ก็สำรวจ ทุกเดือนนะครับก็จะมีเอกสารหลักฐานครบนะครับตลอดปีการศึกษาเนาะ ตลอดปีการศึกษานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็เป็นแผนการสอนเนาะ ของเราก็จะมีเอ่ออยู่ในกลุ่มสาระวิชา สุขศึกษาพละศึกษาสุขศึกษาเนาะ มันเอ่อเราก็ให้ความรู้เด็กอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ ไข้เลือดออกเนาะเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าป้องกันนะครับป้องกันแหล่งกำเนิดลูกน้ำยุงลายเนาะ นะครับก็ถือว่ากระบวนการครบถ้วนถูกต้องนะครับครับขอบคุณครับ
ก็ ในนามของโรงเรียนบ้านนาใหญ่เสถียรราษฎร์รัฐผดุงนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการที่ได้มากำกับดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับก็จะคำแนะนำจากคณะกรรมการที่แนะนำก็จะนำไปใช้นะครับสิ่งใดที่อาจจะรอดหูรอดตานะครับจริงๆแล้ว ต้องขอขอบคุณอสมนะครับบ้านนาใหญ่นะครับแล้วก็ บ้านนาใหญ่พัฒนาที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงอีกอีกทีหนึ่งนะครับท่านก็จะมาช่วยดูแลมาเป็นพี่เลี้ยงกำกับดูแลว่าตรงไหนต้องทำอย่างไรนะครับพร้อมกับ คุณครูก็นักเรียนทุกโรงเรียนก็ ร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อบ้านวัดและก็โรงเรียนนะครับตรงนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ